โอ้โห ตั้งใจอยากจะทำอะไร หรือคุณอยากจะปัดฝุ่นความคิดไอเดียเก่าๆของคุณขึ้นมาสร้างใหม่อย่างเงี้ย โอกาสก็มาขึ้นมาทำใหม่อย่างเงี้ย โอกาสก็มา ใครเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะใครเปลี่ยนงานใครย้ายงานหรือใครอยากจะทำอะไรใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตของคุณเกิดการเจริญ ความก้าวหน้าก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆ โชคมา ยังไงก็เกิดโชค เกิดโอกาส นะคะ เกิดโชคเกิดโอกาส ใครที่ต้องไปตกลงวิ่งเต้นเจรจา อะไรก็แล้วแต่ นำพาโอกาสเป็นโชคมาให้กับคุณทั้งนั้นน่ะ นะคะ งานเก่าๆได้ไหมก็ยังได้ ตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องงานใหม่ อยากจะปัดฝุ่นความคิดเก่าๆ งานเก่าๆมาสร้างใหม่ โอกาสก็มาทั้งนั้น นะคะรวมไปจนถึงที่ทำงานใหม่ ก็ต้องได้ผู้คนใกล้ตัวเข้ามาส่งเสริม นะคะเข้ามาส่งเสริมด้วย แต่ส่วนบางท่านที่มีปัญหางานอ่ะก็อาจจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวได้เช่นกัน นะคะมีปัญหาคนใกล้ตัว จนทำให้คุณได้รู้สึกว่า มันไม่พัฒนากันไปไหนเลยในการทำงานร่วมกัน นะคะมันเข้ากันไม่ค่อยได้อะไรอย่างนั้นอ่ะ ความคิดความอ่านสวนทางกัน คุณก็ต้องมีโอกาสช่องทางทางเลือกใหม่ สังคมใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ ทีมงานใหม่ นะคะ ใครที่ต้องวิ่งเต้นใครที่ต้องเดินทางไกล ใครที่ต้องติดต่อตกลงพูดคุยงานช่วงจังหวะนี้มีโอกาสสำเร็จ บางท่านได้ลูกค้าเก่าๆ ได้นายทุนเก่าๆ เข้ามาด้วยค่ะ และรวมไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมเมตตาเป็นอย่างดีมากๆนะคะของชาวมิถุน ส่วนใครที่แบบว่าตัวเอง จะยื่นเสนอล่ะ ติดต่อกับผู้ใหญ่พูดคุยกับผู้ใหญ่อะขอยื่นเสนอตัวเองอยากจะโยกย้ายอะไรอย่างนั้นอะก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาสด้วยเช่นกัน ใครรอคอยข่าวดี การปรับการโปรโมทการได้บรรจุ ก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีการปรับการโปรโมทการได้บรรจุ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใครทำงานพวกประเภทการสื่อสารทำงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถ ดวงโอกาสมาทั้งนั้น มันจะบ่งบอกถึงความก้าวหน้าความรุ่งเรืองและความเจริญนาทีนี้ก็ต้องเป็นนาทีของชาวมิถุนนะ ฮะเป็นชาวเรามองว่าดวงของคุณมันพลิกตาลปัตร เพราะเคยทำนายไว้แล้วคลิป ของครึ่งเดือนแรกก็ทำนายไปแล้วคลิปดาวอาทิตย์ก็ทำนายไปแล้ว นะคะ ตรงนี้ ก็ดวงของคุณไปติดต่อไปเจรจาไปตกลงอะไรใดๆงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างๆนานาสุขสมหวังสำเร็จ ข้อตกลงอะไรใดๆจะไปเซ็นสัญญาว่าจ้างอะไรใดๆช่วงจังหวะนี้เป็นชั่วโมงของคุณนะคะของชาวมิถุน โอกาสมาทั้งนั้นโอกาสแห่งความมั่นคงโอกาสการเงินมาทั้งนั้นด้วย